หนุ่มมาแก้บน หลวงพ่อสมหวัง หลังจับได้ใบดำ รอดเกณฑ์ทหาร แถมได้เลขเด็ดงวดนี้ มาตามสัญญา หนุ่มขนของมาแก้บน หลวงพ่อสมหวัง หลังจับได้ใบดำ รอดเกณฑ์ทหาร แถมได้เลขเด็ดงวดนี้ กลับไปลุ้นโชค ที่วัดกลางบางพระ ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ว่ามีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ องค์หลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร ที่มีขนาดความสูงกว่า สามสิบ เมตร เป็นที่เคารพสักการะของทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติกันอย่างคึกคัก ทางด้าน นายนิติกร ศรีสลา อายุ ยี่สิบ ปี ได้นำสิ่งของดอกไม้ธูปเทียน หัวหมูเก้าหัว ไข่ไก่สดเก้าแผง น้ำดื่ม นำมาถวายแก้บน หลวงพ่อสมหวัง พร้อมเผยว่าในการนำสิ่งของมาแก้บนครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะมีการคัดเลือกทหารกองเกณฑ์ที่อำเภอสามพราน ตนเองซึ่งครบกำหนดเกณฑ์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงมากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสมหวัง ขอให้จับใบดำ เพราะตนเองจะได้ไม่ต้องดรอปการเรียน เพราะยังเรียนอยู่ ทั้งนี้ หลังจากบนบานศาลกล่าวแล้ว เมื่อถึงวันเกณฑ์ไปตามนัด ก่อนที่จะจับก็ระลึกถึงองค์หลวงพ่อสมหวังในใจตลอดเวลา ขอให้จับได้ใบดำแล้วจะมาแก้บนตามสัญญา สำหรับวันนี้เลยมาแก้บนตามที่สัญญาไว้กับหลวงพ่อสมหวัง พร้อมนำสิ่งของมาแก้บน ถึงแม้ว่าจะไม่มากเหมือนรายอื่นๆ เพราะยังไม่มีรายได้ แต่ก็มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ พร้อมจุดธูปบอกกล่าว ถวายดอกไม้ธูปเทียนและของแก้บน จากนั้นได้ควักเงินออกจากกระเป๋า ธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท ทำบุญกับหลวงพ่อสมหวัง อย่างไรก็ตาม จะนำธนบัตรที่ทำบุญนั้น ดูหมายเลขสามตัวหลังของธนบัตร นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ เผื่อได้โชคใหญ่ หากได้โชคใหญ่ ก็จะกลับมาทำบุญอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับหยิบธนบัตรให้ดูว่าเลขธนบัตรเป็นเลข เก้า ดี หก แปด แปด เก้า หนึ่ง หก สอง จากนั้นก็นำธนบัตรไปใส่ตู้ถวาย ที่หน้าองค์หลวงพ่อสมหวัง จากนั้นก็เดินไปที่แผงลอตเตอรี่ หาซื้อหมายเลข หนึ่ง หก สอง จำนวนสองใบ แล้วเดินทางกลับบ้าน